ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่เลย ถ้าเราดูเนี่ยช่วงหลังนี่มันเป็นกระแสที่จะกลับมาเนี่ยไปสนใจเรื่องมาพูดกันว่าประเทศไทยเป็นคนป่วยของเอเชียหรือเปล่าแต่ก็เป็นคงเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไทยช่วงหลังมันโตค่อนข้างช้านะฮะ แต่ว่าถ้าเราดูเนี่ยมันเป็นมานานมากแล้วนะฮะถ้าเราถอยกลับไป 10 ปีเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าใน 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยโตโดยรวมเนี่ยนะแค่ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ มาเลโตไป 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ อินโดฟิลิปปินส์60 กว่าเปอร์เซ็นต์เวียดนาม 70%คือตัวนี้มันสะท้อนว่าไอ้ปัญหาไอ้เรื่องการป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเป็นมานานมากแล้วนะมันเป็นโรคเหมือนกับกึ่งเรื้อรังนะฮะ แล้วอาการป่วยเนี่ยมันก็สะท้อนนะในหลายด้านด้วยกันนะฮะอันแรกที่เราเห็นเนี่ยก็คือการที่เราเหมือนกับเริ่ม ไม่แข็งแรงเหมือนชาวบ้านเขานะฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย ตัวที่เหมือนกับเราเป็นห่วงว่าเป็นคู่แข่งของเราคือเวียดนามนะฮะถ้าเราถอยกลับไปเมื่อสัก20 ปีที่แล้วเนี่ยเวียดนามเนี่ยไม่ได้อยู่ในสายตาของนักลงทุนโดยตรงเลยนะฮะ เขาเนี่ย มีระดับการลงทุนโดยตรงที่มาประเทศเขาเนี่ยน้อยกว่าเรามหาศาลหรือพูดง่ายๆคือเราเนี่ยสูงกว่าเขาเนี่ยประมาณ 14 เท่านะฮะตอนนี้เนี่ยเขาไล่ขึ้นมาเนี่ยเราห่างจากเขาประมาณแค่ 1.5 เท่า ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจเขาเนี่ยเล็กกว่าเรามาก ตัวนี้มันก็สะท้อนแล้วว่าไอ้ความขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเราเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยมัน drop ลง สัดส่วนการลงทุนของเรานะฮะที่เราสัดส่วนการแบ่งตลาดของการลงทุนโดยตรงก็ต่ำลง สัดส่วนตลาดของการส่งออกก็ drop ลงนะถ้าดูเมื่อ 20 เทียบกับเมื่อ 10-20 ปีที่แล้ว พวกนี้มันสะท้อนว่า ปัญหาไอ้ความป่วยเป็นมานาน แล้วเป็นในหลายด้านนะวันนี้เรามาพูดกันเยอะเรื่องของความป่วยในแง่ของด้านเศรษฐกิจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสายของอาการป่วยทางด้านสังคมนะค่อนข้างเยอะนะฮะ คดีเยาวชนสูงมากนะฮะจำนวนแม่วัยใสของเราเนี่ยติด top ในภูมิภาคเลยนะฮะพวกนี้มันสะท้อนว่าปัญหาสังคมก็มี และปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมนะฮะก็สูงมาก บ้านเราเป็นประเทศที่มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานที่ต่ำมากนะฮะต่ำกว่า สารพัดประเทศแต่ต่ำแบบติดอันดับก็แย่ๆสุดของโลกเลยนะฮะ เลยพวกนี้เราก็ไม่ได้แก้ไขนะครับ
ก็คือ
ส่วนครับเชิญเลย
จะถามว่าไอ้ตัว